Hola, bienvenido mi canal. Hoy come pimiento de padrón picante, frito y crudo, langostino cocida, salsa picante. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ คิดฮอตคือเก่า วันนี้นะคะนำเสนอเมนูนี้เลยนะคะ กุ้ง <laughs> กุ้งสุกนะคะ ไม่ใช่กุ้งดิบนะคะ กับพริกทอดสเปนนะคะ แล้วก็ไม่ทอดนะคะ แบบดิบ น้ำจิ้มซีฟู้ด มาเด้อค่ะนะคะไม่ได้ทักทายกันดนนะคะ ไม่ค่อยได้พากินนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ อยู่ในช่วงของพวกพริกเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าเราปลูกเองยังไม่ได้หรอกนะคะ ซื้อเขา อันนี้นะคะ มันแบบเผ็ดนะคะ อืม อร่อย ยิ่งเอาไว้แก่มากมันก็ยิ่งเผ็ด มันแก้เลี่ยนได้ดีอ่ะ พูดภาษาสเปนบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> เพราะว่า เอฟ ซี นะคะ ก็อยากให้พูดเนาะนะคะ ภาษาสเปนนะคะ อืม ขี้เกียจแกะเปลือกกุ้งค่ะ ชอบแบบว่า กินดิบ กินดิบแทนมะเขือ กินกับพวกน้ำพริกเนี่ยอร่อย อืม ซื้อเขาได้เนี่ยนะคะ อันซื้อมาแบบ แบบเขาลวกเรียบร้อยแล้ว แบบทำสุกมาเรียบร้อย น่าจะนึ่ง ปุ๋ยอุ่นโดยการนะคะ เอาแบบว่าลวกน้ำร้อนพอสะดุ้ง แบบทอดเขาก็จะมีความหอม พริกทอดสเปนก็กินแทนผักได้เลยอะ เอาไปประยุกต์นะคะทำอาหารได้หลากหลากหลาย ทอดใส่ไข่เจียวก็แซ่บ เดี๋ยวมือใดมือใดขยันสิพาทอด <laughs> เหลือแต่เอาไปแกงกะทินี่แหละนะคะยังไม่เคยลอง แกงแบบว่าใช้แทนมะเขือ เอาไปเฮ็ดจงเฮ็ดแจ่วนี่เฮ็ดมาหมดละ จ้ะ เหลือลองเอาไปแกงเขียวหวานนะ <laughs> เมนูพิสดาร เดี๋ยวรอมีกะทิก่อนแล้วปุยจะแกงให้อยู่ กินไปคุยไปนะคะตามประสาปุยนั่นแหละนะคะแล้วแต่มือมือใดอยากเว้าก็เว้า <laughs> มือใดอันบ่เว้าก็คือบ่เว้านะคะ บ่ต้องสงสัย อันกินบ่เพื่อสามีสินะคะซื้อนะคะมาแบบว่า คนละกล่อง หนึ่งกุ้งนี่นะคะโอ้มันง่ายๆนะคะเขามีกุ้งแบบว่าแช่ช่องฟิตไว้อยู่แล้วค่ะหลายกิโลอยากยำได้ก็ เอามาหนึ่งเอา หรือจะลวกนะคะก็เร็ว ต้มน้ำให้เดือดเอาแบบ ออกจากตู้ช่องแข็งเอาใส่เลย มาแกล้มพริกกินพริกให้ท่านผู้ชมดู คำเตือน <laughs> แบบบางเทื่อปุ้ยบอกว่ามันแซ่บแซ่บเนี่ยนะ คือแบบบางทีมันอร่อยเรานะคะ คนอื่นนะคะ อาจจะไม่อร่อย เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน มันมีแบบเผ็ดแล้วก็บ่เผ็ด มีเป็นสีแดง บางเทื่อเขาเก็บแบบว่าอ่อนๆเนี่ยนะคะ มันก็คิว บางคนก็มักแบบนั้น อร่อย ค่ะไปปลูกผักอยู่นะคะ ไปทอไปทางหญ้าเลยเมื่อย กลับมาบ้านก็เฮ็ดงานบ้านนะคะ ก็เลยนะคะบ่ค่อยได้อัดคลิปน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นจะได้ท่านผู้ชมสบายดีบอนะคะ สภาพอากาศนะคะ ที่อยู่จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ละคนก็อยู่กันคนละที่คนละทางนะคะ บางคนอยู่เมืองไทย บางคนอยู่ต่างประเทศเนาะมันอ่อนอ่ะอ่อนสดกรอบถ้าติดใหม่เนี่ยนะคะ จะได้ยินเสียงกรอบคักๆ ว่าจะเข้าสวนอีกมือหนึ่งค่ะ คือแบบสภาพอากาศมันไม่อำนวยนะคะ ปลูกแล้วปลูกอีก <laughs> ปลูกแนวเดิมๆเนี่ยแหละนะคะ ปลูกแล้วมันตาย ช่วงนี้นะคะ กลับมาหนาวคืน ลมแรง บางมือก็ฝน ฝนตกบ่พอเปียกอะ เวลาตกเขาตกเหยาะแยะเหยาะ ตกแบบรินริน บ่ได้ตกแบบคักๆ ตกแบบให้ให้คนขี้ขลาดนะคะ ถึงฝนมันไม่ตกหนักแต่ว่ามันอากาศมันหนาว งงใจกับอากาศ เป็นแบบนี้ทุกปี ทำท่าห่อน ห่อนจนดำ แล้วก็มะนาว มากินอ่างแค่นี้แหละนะคะ พอให้หายคิดถึง <laughs> เดี๋ยวขอปลูกผักเสร็จก่อนนั่นแหละนะคะ ถึงจะ กลับมาทำแบบว่าคลิปสม่ำเสมอนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ห่วงใยนะคะ แล้วก็ทักทายกันมานะคะ อ่าหลังใหม่เนาะ <laughs> ทักทายกันมานะคะ ใน inbox ในนะคะ ต่างๆนะคะ ที่สามารถติดต่อปุ้ยโดยตรงได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับความห่วงใยนะคะ ตัวปุ้ยเองก็นะคะ สบายดีค่ะนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็นะคะ ปล่อย <laughs> แค่อันชีวิตเจ้าของนะคะ ก็สบายดีแค่นั้นพอแล้วนะคะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ อ่า ในสวนอยู่สวนอยู่บ้านทำงานนะคะ มันก็เลยแบบว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเวลาเราเข้าสวนเนาะ ปกตินะคะทำสวนก็คือจะทำตอนตอนเย็นๆนะคะ ประมาณแบบว่า ห้าหกโมงนะคะ เข้าสวนไปแล้ว แต่ทำจริงจังเนี่ยคือแบบว่าช่วงแบบ สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะคะ พอแบบกลับมาจากที่ทำงานใช่ไหม ในสวน กลับมาพร้อมสามีละ เพราะสามีเขาจะทำงานนะคะ อยู่ดึกตลอด แล้วบัดนี้พอกลับมาในบ้านนะคะ ไหนจะเฮ็ดอาหารให้สามีกินนะคะ บางวันก็พากันย้ายข้าวของนะคะ ตกแต่งภายในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ อีกดน <laughs> กลัวสิแล้ว เพราะว่าสามีเพิ่นมีงานนะคะบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะคะทำงานไม่เคยได้หยุดเลยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เคยได้หยุด มันก็เลยไม่แล้วเสร็จสักทีนะคะ โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แหละนะคะ กินไปคุยไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ